ต้องมีไหวพริบที่รวดเร็วแล้วก็มีการคิดนำลูกค้าเสมอไม่ hard sell กับลูกค้าไม่ว่ามีหน้าร้านหรือออนไลน์นะครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับคือสินค้าต้องมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ The Highlight Shop รายการที่จะพาทุกคนไปพูดคุยกับร้านค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ สำหรับวันนี้นะคะ หมูกรอบจะพาทุกคนไปคุยกับร้าน Zoundaholic ค่ะ ร้านจำหน่ายหูฟังที่ใช้เสียงนำทางสู่ความสำเร็จ ต่อยอดธุรกิจจากออนไลน์สู่ on ground เขามีแนวคิดในการทำธุรกิจยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟังคำตอบจากเขากันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะคะ หมูกรอบอยากให้ทุกคนจับตาดูคลิปนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะว่าเรายังคงมีส่วนลดบริการอัปเกรดของเทพ Shop แล้วก็ส่วนลดจากทางร้านมาแจกทุกคนกันเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณแทนจากร้าน Zoundaholic กันเลยค่ะ คุณแทนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมูกรอบผมแทนวิชยุทธนะครับเป็นเจ้าของร้านหูฟัง Zoundaholic ครับผม
ค่ะ คุณแทนเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า Zoundaholic นี่ขายสินค้าประเภทไหนบ้างคะ
ก็ของร้านเรานะครับหลักๆจะเป็นหูฟังครับแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เสริมเกี่ยวกับหูฟังก็พูดง่ายๆว่าเรามีอุปกรณ์แล้วก็สินค้าประเภทหูฟังเนี่ยครบวงจรครับผมตั้งแต่ตัวหูฟังเองหรือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมพวกสายอัปเกรดจุกยางหรือรวมไปถึงเครื่องเล่นเราก็มีหมดครับผม
ค่ะทีเนี้ยค่ะพอพูดถึงหูฟังอะค่ะหมูกรอบเข้าใจว่าคนที่อยากจะได้หูฟังสักอันหนึ่งอะค่ะเขาก็ต้องอยากมีการฟังเสียงก่อนว่าแบบเสียงโอเคไหมชอบไหมเนาะก็เลยอยากจะมีการจับของจริงก่อนแต่ว่าทีเนี้ยค่ะคือรู้มาว่าของร้านคุณแทน
ใช่
Zoundaholic อะค่ะเริ่มมาจากออนไลน์เป็นหลักเลยก่อนมีแค่ออนไลน์อย่างเดียวเลยไม่แน่ใจว่าคือเราแบบมีการทำยังไงให้ลูกค้าเขาโอเคที่จะซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ค่ะ
ใช่ครับ ครับต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆช่วงที่ขายออนไลน์ช่วงเริ่มแรกเนี่ย ระยะเวลาน่าจะเกือบ10ปีนะฮะตอนนั้นตัวเลือกหูฟังในตลาดเนี่ยยังน้อยอยู่ ตัวที่เปรียบเทียบกันได้เนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่ที่แนะนำลูกค้าไปก็จะเป็นเรื่องของแนวเสียงครับเราก็จะบอกว่าเสียงร้องเสียงกลางเสียงแหลมหรือว่าเสียงทุ้มเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็ฟังก์ชันที่โดดเด่นของแต่ละหูฟัง มีอะไรบ้างประมาณเนี้ยครับผม แล้วก็จะใช้รูปภาพที่เราใช้กล้องคุณภาพสูงถ่ายออกมาเพื่อให้เห็นรายละเอียดแล้วก็ดีไซน์ของหูฟังชัดเจนครับเพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้าครับผมครับ
ช่วงแรกที่เราเพิ่งเปิดร้านบนออนไลน์มาค่ะลูกค้าอาจจะยังไม่รู้จักร้านของเราตรงเนี้ยค่ะคุณแทนมีการทำยังไงให้ลูกค้าเขาเหมือนมาเจอร้านของเราค่ะ
ครับ ก็ช่วงเริ่มแรกครับเราก็มีไปโพสต์ตามเว็บบอร์ด กลุ่มต่างๆครับเพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็เป็นการโปรโมทร้านด้วยครับแล้วก็มีการรีวิวเล็กๆน้อยๆพวก unbox สินค้าเพื่อสร้างแรง กระตุ้นให้ลูกค้าอยากชมว่าเอ้ยพอเปิดกล่องมาเนี่ยภายในเนี่ยหน้าตาของกล่องอุปกรณ์แล้วรวมถึงตัวหูฟังเนี่ยเป็นยังไงเพื่อกระตุ้นให้กับลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ได้ผลครับเพราะลูกค้าเนี่ยชอบคลิปที่เรานำเสนอไปครับผม
อย่างตอนนี้คุณแทนมีการทำคอนเทนต์หรือว่ามีการเปิด channel ของร้านนี่กี่ช่องทางคะตอนนี้
หลักๆจะเป็นFacebook Fanpage ครับตอนนี้ก็มีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อหาพวกรีวิวหูฟังแล้วก็ YouTube ก็มีบ้างประปรายครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ใน Facebook มากกว่าครับผม
แล้วทีเนี้ยค่ะคือด้วยความที่ตอนแรกอะค่ะคุณแทนเราเกริ่นกันมาเนาะว่าร้าน Zoundaholic เนี่ยเริ่มต้นมาด้วยออนไลน์เป็นหลักเลยอยากทราบว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเริ่มที่จะไป
ครับ
on ground คือเปิดร้านออฟไลน์ขึ้นมาค่ะ
ครับก็ขายออนไลน์มาช่วงนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มมีฐานลูกค้า แล้วลูกค้าก็อยากรู้จักเรามากขึ้น เราก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจเปิดหน้าร้านเพื่อจะได้พบปะแล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้านะครับก็อยากให้ลูกค้าได้มีโอกาสเข้ามาทดลองฟังหูฟังเปรียบเทียบกันหลายๆรุ่นให้เขาได้เลือกตัวที่เขาชอบมากที่สุดแล้วก็หูฟังเนี่ยนอกจากรองเรื่องเสียงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแล้วเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการสวมใส่ ก็สำคัญเช่นกันเพราะว่าบางทีเนี่ยหูฟังมีหลากหลายรูปลักษณ์นะฮะบางคนเนี่ยใบหูใส่แบบนี้อาจจะหลุดหรือว่าบางคนใส่แบบนี้กระชับพอดีอะไรเงี้ยผมมองว่าตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราดูแต่รีวิวเนี่ย ไม่ค่อยมีใครรีวิวเรื่อง fitting เท่าไหร่ จุดนี้เป็นจุดสำคัญครับแล้วผมมองว่าหน้าร้านก็จะได้เปรียบตรงนี้เหมือนกันครับผม ก็หลักๆก็เพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลกับลูกค้าด้วยครับ
นอกจากตรงที่ลูกค้าเขาจะได้ประสบการณ์ในการสั่งซื้อที่แบบว่าได้มาลองของจริงแล้วอะค่ะคุณแทนคิดว่าการที่เรามีหน้าร้านออฟไลน์ขึ้นมาค่ะมันช่วยเสริมด้านอื่นๆด้วยไหมคะแบบข้อดีของมันค่ะ
ครับ ครับ อย่างแรกเลยชัดเจนคือการมีหน้าร้านเนี่ยความน่าเชื่อถือครับ ก็ตอนเปิดร้านออนไลน์เนี่ยลูกค้า ถามเยอะมากเอ๊ะร้านมีตัวตนจริงหรือเปล่าจะโกงไหมอะไรเงี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเราเปิดหน้าร้านเลยทุกอย่างชัดเจนว่าเรามีตัวตนจริงๆเรามีการจดทะเบียนที่ถูกต้องนะครับตามกฎหมายแล้วก็สินค้าทุกชิ้นเนี่ยเป็นของแท้นะครับลูกค้าก็สามารถมาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ happy ตั้งแต่เรามีหน้าร้านเนี่ยลูกค้าก็ได้เข้ามาทดลองฟังได้พูดคุยกันเองรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวหนึ่งของคนที่ชอบเล่นหูฟังแล้วมาพบปะกันอะไรประมาณนี้ ครับผม
อยากทราบนิดนึงค่ะคุณแทนว่าคือกลุ่มส่วนใหญ่ที่เขามาที่หน้าร้านออฟไลน์อะค่ะจะเป็นลูกค้าเดิมของเราอยู่แล้วหรือเปล่าคะหรือว่าแบบเป็นกลุ่มไหน
ส่วนหนึ่งก็มีมาตามมาจากออนไลน์ครับแต่ว่าส่วนใหญ่หน้าร้านเนี่ย new entry ก็เยอะคือเข้ามาครั้งแรกเลยก็มีการติดต่อพูดคุยออนไลน์เช่นหน้าร้านอยู่ไหนแค่นั้นแต่ว่าอยากเข้ามาลองด้วยตัวเองมากกว่ากลุ่มลูกค้าก็ จริงๆก็คนละประเภทกันครับผมมองว่าเพราะออนไลน์ส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะซื้อออนไลน์สะดวกกว่าก็อาจจะถามละเอียดเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาไม่เห็นสินค้าเนาะแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเขาก็จะเข้ามาที่หน้าร้านมาทดลองฟังด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจซื้อครับผม
จริงๆแล้วก็คือคุณแทนมองว่าการที่เรามีทั้งออนไลน์ออฟไลน์เปิดควบคู่กันนะคะมันดีกว่าอยู่แล้วไหมคะ
สำหรับผมดีกว่าครับ
อืม
ดีกว่าแน่นอนชัดเจนเพราะว่าพอมีหน้าร้านเนี่ยก็เหมือนเป็นทางเลือก ทางหนึ่งให้ลูกค้าได้เข้ามาทดลองเพราะว่าหลักๆผมเน้นย้ำเสมอว่า หน้าร้านเนี่ยคุณเข้ามาเนี่ยคุณทดลองได้เต็มที่เลยถ้าเกิดคุณ ไม่เจอหูฟังตัวที่คุณต้องการเนี่ยคุณไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ว่าการบางคนลูกค้ามาลองเป็นครึ่งวันหรือวันเป็นวันก็มีนะหลายๆชั่วโมงก็เรายินดีเต็มใจให้บริการเพราะว่ามันเป็นหน้าที่เราอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดวันในวันหนึ่งคุณกลับเข้ามาอีกรอบแล้วคุณเจอหูฟังที่คุณ happy ก็วันนั้นเดี๋ยวเราว่ากันครับผม
สอบถามเรื่อง management บ้างดีกว่าค่ะคุณแทนคืออยากทราบว่าตอนแรกที่เรามีประสบการณ์ทั้งขายออนไลน์แล้วก็มาขายออฟไลน์อยู่แล้วเนาะหมูกรอบอยากทราบว่ามันยากง่ายหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างไหมคะการ
ครับ ครับ
manage ของสองช่องทางเนี้ยค่ะ
โอเคครับสำหรับการบริหาร ช่องทางออนไลน์กับออฟไลน์หรือว่าหน้าร้านนะครับสำหรับผมมองว่าหน้าร้านเนี่ยค่อนข้างมีความซับซ้อนมากกว่า เพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกับหลายๆคนแล้วก็มี detail เรื่องของสินค้าที่ต้องเตรียมให้ลูกค้าทดลองฟังต้องมีการตรวจเช็คความพร้อมแล้วก็หมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอเตรียมพร้อมสำหรับให้ลูกค้าเข้ามาทดลองตลอดเวลานะครับรวมถึงสต็อกครับก็ต้องไม่ให้ขาดการจัดวางเรียงหน้าร้านก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันครับส่วนออนไลน์เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ลูกค้าเข้าไปสั่งซื้อในระบบตะกร้าของเทพ Shop หรือว่าจะเป็นที่สอบถามมาทางไลน์หรือ Facebook ครับก็ส่วนใหญ่แชทโอนเงินกันแล้วเราก็แพ็คของให้ก็ถ้าเกิดเป็นออนไลน์ก็ต้องมีความรวดเร็วนะครับข้อมูลต้องแม่นยำแล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะตอบคำถามลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้านเนี่ยถ้าเปรียบกับความท้าทายเนี่ยผมมองว่าหน้าร้านเนี่ยมีความท้าทายมากกว่าในการปิดการขายเพราะว่าเราต้องเจอลูกค้าแบบ face to face นะครับต้องมีไหวพริบที่รวดเร็วแล้วก็มีการคิดนำลูกค้าเสมอเช่นลูกค้าถามว่าอยากได้หูฟังประเภทนี้งบประมาณนี้เราก็ต้องเตรียมคำตอบให้กับลูกค้าไว้ล่วงหน้าเผื่อลูกค้าถามคำถามต่อ2 3 4เราก็ต้องวางแผนไว้แล้วครับว่า อาจจะต้องตอบคำถามและแนวทางยังไงครับผม
คือเหมือนออฟไลน์มันจะไม่มีเวลาคิดใช่ไหมคะแต่ว่าออนไลน์มีเวลาคิด
ใช่ออฟไลน์ไม่มีเวลาคิดเลยครับต้องเร็วและต้องให้ ข้อมูลที่แม่นยำเพราะว่าถ้าเกิดแบบลูกค้าเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ขอไปหาข้อมูลก่อนมันก็ไม่ดู professional ครับผม
ค่ะคุณแทนก็อยากให้คุณแทนแชร์นิดนึงคือตอนนี้ร้าน Zoundaholic ค่ะคือเริ่มต้นมาด้วยออนไลน์เนาะเมื่อ10กว่าปีก่อนแล้วก็ตอนนี้ขยายมามีหน้าร้านออฟไลน์แล้วอยากทราบว่า
ครับ
plan ต่อจากนี้ของ Zoundaholic อะค่ะคุณแทนมองไปในทิศทางไหนคะตอนนี้
ก็ลำดับแรกเลยก็อาจจะปีหน้าอาจจะเพิ่มช่องทางการขายมากขึ้นครับจริงๆตอนนี้เราก็มีช่องทางการขายทุกช่องทางแล้วไม่ว่าจะเป็นของทางเว็บไซต์ที่เราทำกับทางเทพ Shop นะครับหรือว่าหน้าร้านหรือว่า Marketplace หรือว่าตาม ช่องทางติดต่อโซเชียลต่างๆจริงๆเราก็มีครบทุกช่องทางแล้ว ถ้าปีหน้านะครับก็คงเพิ่มรายสินค้าครับอาจจะดูอย่างอื่นที่เกี่ยวกับเสียงอาจจะเป็นเรื่องของลำโพงทั้ง portable หรือว่าลำโพงที่ใช้ทำงานที่บ้านได้นะครับก็พูดง่ายๆเป็นเรื่องของรายสินค้าที่เพิ่มเติมแล้วก็กว้างมากขึ้นแล้วก็รักษามาตรฐานการให้บริการทุกช่องทางไว้เหมือนเดิมครับ
ได้ค่ะแล้วก็ฝากคุณแทนนิดนึงค่ะด้วยความที่เรามีประสบการณ์ในการขายออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะมานานหลายปีแล้วฝากคำแนะนำถึงเพื่อนร้านค้าของเรานิดนึงที่อาจจะกำลังดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะได้ point อะไรบางอย่างไปเป็นประโยชน์สำหรับเขาในการทำธุรกิจได้บ้างค่ะ
อย่างแรกเลยคือการทำร้านนะครับปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญนะครับก็ต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วสำหรับผมเนี่ยก็เน้นย้ำกับน้องๆสตาฟที่ร้านเสมอว่า ไม่ hard sell กับลูกค้านะครับปล่อยให้ลูกค้าได้ทดลองอยู่กับบรรยากาศได้ฟังเสียงเพลิดเพลินอย่างเต็มที่ถ้าเกิดเขาเจอตัวสินค้าที่เขาต้องการหรือเขาชอบเนี่ยแต่เขาก็จะกลับมาซื้อกับเราเองนะครับ สำหรับ ฝากถึง ร้านค้าอื่นๆนะครับที่อยากจะเปิดหน้าร้านผมมองว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีให้กับลูกค้าเป็นการเพิ่มช่องทางที่จะทำให้เราได้เข้าถึงหรือว่าพบปะลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับการทำร้านนะครับไม่ว่ามีหน้าร้านหรือออนไลน์นะครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับคือสินค้าต้องมีคุณภาพอย่างทางร้านเนี่ยเป็นspecialist นะฮะเรื่องของหูฟังดังนั้นเนี่ย หูฟังที่เรานำเข้ามาจำหน่ายที่ร้านเนี่ยต้องมีการถูกคัดเลือกแล้ว นะตอนนี้ตลาดหูฟังค่อนข้างกว้างมากมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายประเภทสินค้าที่เรานำมาจำหน่ายอยู่ที่ร้านนะตอนนี้คือถูกคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เหมาะกับเสียงที่คนไทยชอบครับผม
ได้ค่ะคุณแทนก็สุดท้ายแล้วค่ะคุณแทนรบกวนฝากร้าน Zoundaholic นิดนึงค่ะอยากจะไปซื้ออยากไปเจอไปได้ที่ไหนบ้างค่ะ
ครับก็สำหรับร้าน Zoundaholic นะครับก็ตั้งอยู่ที่โครงการเมโทรมอลล์ใน MRT สถานีพระราม 9 นะครับก็เป็นเส้นรถไฟใต้ดินนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยก็สั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ www.soundaholic.com นะครับหรือว่า Facebook นะฮะ facebook.com/soundaholic9 นะครับ หรือว่าไม่ตามช่องทาง LINE หรือว่า Marketplace เราก็มีหมดครบทุกช่องทางนะครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผม
ค่ะยังไงวันนี้หมูกรอบขอบคุณคุณแทนมากเลยนะคะที่มาร่วมสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณที่ให้โอกาสร้านเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ